Gold Secret Forest Cleansing และ Rose Gold Secret Forest Cream พร้อมเปิดตัวแพคเกจจิ้งใหม่ให้กับลูกค้าทุกคนค่ะ สำหรับสินค้า 2 ตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าในตำนานของแบรนด์ ROSEGOLD เลย ซึ่งเป็นสินค้าตัวแรก สินค้าที่ทำให้ลูกค้าทุกคนได้รู้จักคำว่าแบรนด์ ROSEGOLD นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับตัวครีม ROSEGOLD ของเราเนี่ยมาในแพ็กเกจจิ้งใหม่ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวครีม ROSEGOLD เนี่ยลูกค้าที่ติดสารสเตียรอยด์ติดสารเคมี หรือว่าเป็นผิวที่แพ้ง่ายนะคะ บางทีก็จะมีการถูกดีท็อกซ์หรือว่าดันสิวออกมา และสำหรับ ROSEGOLD SECRET FOREST CLEANSING ถ้าลูกค้าที่ใช้ประจำอยู่แล้วจะรู้เลยนะคะว่าเป็น cleansing ที่แตกต่างมากๆนะคะ เพราะว่าเขามาในรูปแบบ 2 in 1 นอกจากชำระผิวของเราแล้ว หรือว่าล้างผิวของเราให้สะอาดเอี่ยมอ่องแล้วเนี่ยก็ยังช่วยบำรุงด้วย เพราะว่าสารสกัดของเขาเนี่ยเป็นสารสกัดตัวเดียวกับตัวครีมเลย และหน้าที่หลักๆของ ROSEGOLD SECRET FOREST CREAM เนี่ยก็จะช่วยให้ผิวของเราแข็งแรงค่ะ ซึ่งเป็นสินค้าที่แก้ไขปัญหาผิวจากต้นเหตุไม่ใช่ปลายเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ขอฝาก ROSEGOLD SECRET FOREST นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าด้วยนะคะ ที่สำคัญเรามาในแพ็กเกจจิ้งใหม่สำหรับตัว ROSEGOLD SECRET FOREST CREAM นะคะ ในราคาที่น่ารักขึ้นด้วยนะคะ แค่ 690 บาทเท่านั้นเอง และตัว Secret Forest Cream ในราคา 490 บาท ราคาน่ารักมาก แต่ว่าคุณภาพระดับสากลผลิตที่ประเทศเกาหลีค่ะ